ค่ะ
เออ ไม่ฟัง
มาแล้วหรือเปล่า
ลองเข้าไปฟังได้เลย
มาไหมเอ่ยมาแล้วโอเค ผมเยินๆนิดนึง สวัสดีทุกคนนะคะ อุ้ยมาอีกแล้วสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว
โอเค
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้หัวข้อเราจะเป็นแนวแบบไม่เครียดกันบ้างนะคะเพราะว่า <laughs> เราเครียดกันมาหลากหลายอาทิตย์แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เป็นหัวข้อที่สามารถแลกเปลี่ยนได้พูดคุยได้นะคะเหมือนเราคุยเล่นกันได้เลยเต็มที่สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สบายดีกันเนาะใช่ไหมแฮปปี้มีความสุข
อืม
เราก็คงเห็นหัวข้อกันละที่โพสต์เข้าไปข้างบนนะคะว่า วันนี้นะคะเก๋จะมาพูดถึงหัวข้อ10วิธีที่ทำให้เราเป็นคนที่เรียกได้ว่าน่าดึงดูดนะคะแบบง่ายๆง่ายแบบง่ายเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครเคยได้ทำวิธีไหนไปแล้วนะคะจาก10วิธีที่เก๋พูดไปเนี่ยว่าแบบเอ้ยฟังแล้วเอ้ยเราเคยทำแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงหรืออะไรยังไงก็แชร์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะคอยอ่านนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีน้องๆนะคะเขาคอยอ่านให้ฟังด้วยเช่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวจะใครอยากรู้ว่าความคิดน้องๆที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยมีใครอะไรยังไงแล้วแบบเขาทำแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเก๋ถามให้ได้นะคะโอเคสวัสดีค่ะฟังได้ค่ะสนุกสนานค่ะอ่ะโอเค ก็เรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะนะคะก็คือ10วิธีที่ทำให้เราเป็นคนน่าดึงดูดอันนี้นะคะก็คือเก๋ได้รวบรวมข้อมูลนะคะเอามาจากของเว็บไซต์ theartofsimple.net นั่นเองนะคะก็คือจะเป็น10วิธีง่ายๆที่เก๋อ่านแล้วจริงๆแล้วเก๋รู้สึกว่าใช่มันเอาสามารถไปปรับเขาเอาไปปรับและเอาไปใช้ได้โดยที่บางทีเราจะชอบมองว่าหรือว่าเรามีความคิดเห็นว่าคนที่น่าดึงดูดเนี่ยจะต้องแต่งตัวสวยใช้ของแต่งตัวแต่งหน้าดีหรือว่าต้องใช้ของแบรนด์เนมหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะเราถึงรู้สึกว่าเขาน่าดึงดูดแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีวิธีทำที่ทำให้แทบแบบเสียเงินน้อยมากหรือแทบไม่ต้องเสียเงินเลยในการที่เป็นคนที่น่าดึงดูดอันดับแรกคือเราต้องเปลี่ยน mindset ก่อนแล้วถ้าเกิดอันนี้คือเก๋มีความรู้สึกว่าคนที่มันเปลี่ยน mindset จากแบบพลังลบคิดทุกอย่างในแง่ลบแง่ลบมันจะไม่มีใครที่อยากจะอยู่ใกล้นะคะเราให้เราแบบเปลี่ยนนะคะให้มาเป็นในแง่บวกนะคะมองทุกอย่างในแง่ดีใครก็อยากจะอยู่ใกล้นะคะอันนี้คือเปลี่ยน mindset ก่อนนั่นคือเบสของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ข้อแรกของ article นี้นั่นคือ be real คำว่า be real ก็คือให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะคำว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ perfect เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใคร perfect เป็นตัวตนของคุณเนี่ยแหละค่ะอยากจะน่ารักสาวหวานก็หวานอยากจะสาวกากันก็กากันอยากจะแบบ สาวแบบเปรี้ยวแซบก็เปรี้ยวแซบเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครการเป็นตัวเองใช่ไหมคะว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มันมีรุ่นน้องเก๋คนนึงเนี่ยเก๋อยากจะบอกว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาแบบ น่ารักดูเรียบร้อยแต่ถ้ารู้จักตัวตนเขาเขาจะเป็นคนแบบเปิ่นกากันหัวเราะเต้นแบบกะโหลกเขาเรียกโปกฮาแต่จริงๆแล้วอ่ะกลายเป็นว่าอย่างนั้นความเป็นตัวตนเขาอ่ะ ผู้ชายหลายคนชอบแบบนั้น หรือว่าแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราเป็นผู้หญิงอ่ะเก๋ชอบน้องที่เราเป็นแบบนั้นเป็นที่แบบไม่จำเป็นต้อง present ว่าตัวเองเป็น look เรียบร้อยสาวหวานอย่างที่คนทั่วไปคิดแล้วพอเป็นตัวเองจริงๆมันมีเสน่ห์มันมีแบบแรงดึงดูดมากกว่านั้นอีกใช่ไหมคะคุณผู้ชายด้านหลังกล้อง ใช่ไหม ถูกไหมจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นสาวแบบ perfect เพราะว่าความ perfect บางทีมันดูอึดอัด เป็นตัวเองแน่ค่ะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ present ให้มันเป็นแบบนั้นและเป็น present ในด้านบวกนั่นคือพลังบวกของตัวเองมีความสุขกับตัวเองนั่นนะมันสิ่งที่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์นั่นคือสำหรับข้อแรกเรียกว่า be real นะคะข้อที่2คือ talk with purpose คำว่า talk with purpose นี่หมายถึงว่า อย่าไปคุยอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่อยเปื่อยพูดแบบพูดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆไม่มีเป้าหมายไม่มีแบบเหมือนคนแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็พูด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 อย่างเงี้ยจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เรามีเสน่ห์น้อยลงใช้คำนี้ดีกว่าเก๋ว่าคนอ่ะชอบฟังคนที่เวลาจะพูดอะไรแล้วมีเป้าหมายของการพูดหรือว่ามีจุดประสงค์การพูดมันทำให้เราดูแบบมีน้ำหนักในการพูดแล้วมันดูน่าฟังคนฟังเขาอยากจะฟังคนฟังเขาอยากจะรู้ว่าสิ่งที่คุณพูดขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดประสงค์อะไรแล้วแบบมันให้ข้อคิดหรือแบบได้แนวคิดอะไรจากสิ่งที่เราพูดไปฉะนั้นคือถ้าเราไปที่ตรงไหนก็ตามแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่มีเรื่องจะพูดหรือเราไม่รู้ว่าพูดไปแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเงี้ยจริงๆไม่ต้องพูดนะเก็บไปคิดนั่งฟังแล้วเก็บไปคิดก็ได้เพราะว่าบางทีการที่เราอยากจะเป็น เขาเรียก หนึ่งใช่ไหมหนึ่งในกลุ่มเนาะ want to be wanna be
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งในกลุ่มอย่างเงี้ยแล้วเราโผล่ขึ้นเขาเรียกโพล่งโผล่ภาษาไทยไม่ค่อยดี
โล่ง
<laughs> โพล่งขึ้นไป ก็โดยโพล่งเข้าไปแล้วโดยที่เราแบบเหมือนเนื้อหาที่เราโพล่งขึ้นไปมันไม่แบบ fit in กับหัวข้อที่เขาคุยอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเราอ่ะดูน่าเบื่อทันทีหรือว่าดูไม่น่าสนใจไม่น่าดึงดูดทันทีนะคะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก็ฟังยิ้มหัวเราะ ฟังเข้าไปอะไรเงี้ยก็ได้แล้วเมื่อไหร่ถ้าเรารู้ว่าเราอยากพูดอะไรหรือว่ามีจุดประสงค์ในการพูดนะคะว่าเราอยากพูดอะไรออกไปเราค่อยพูดอย่างนั้นจริงๆก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ข้อที่3จริงๆมันมาด้วยกันนั่นคือ Listen หรือว่าฟัง เป็นนักฟังที่ดี ฟังนั่นหมายถึงว่าฟังแบบตั้งใจฟังแล้วอยากฟังและฟังจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าฟังแบบหูทวนลม เพราะบางทีคนที่เขาอยากจะมาพูดคุยกับเราอย่างเงี้ยเขารู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราฟังเขาจริงๆ หรือว่าแค่ฟังไปอย่างนั้นนะคะ จริงๆการที่เก๋ว่าทุกคนน่ะเนาะชอบกับการที่เวลาเรามีเรื่องราวอะไรไปเล่าให้ฟังเนี่ยก็อยากให้มีคนมาฟัง ฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกแบบถูกไหมคะ ฟังไปเถอะค่ะจริงๆนะคะ ฟังแบบตั้งใจฟังจริงนะคะ ไม่ใช่ฟังไปเรื่อยเปื่อยอันเนี้ยมันน่ารักมากๆ ถูกไหมผู้ชาย ถูกไหมคะผู้หญิง หรือว่าเป็นความคิดพี่คนเดียว ใช่นะ โอเคนะ ต่อไปข้อถัดไป laugh คำว่า laugh นั่นคือหัวเราะ การหัวเราะมันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกอะไร มันเป็นยาอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนรอบข้างแล้วก็ตัวเรารู้สึกดีขึ้น แต่การหัวเราะก็ต้องหัวเราะด้วยความเป็นตัวตนของเราด้วยนะ ไม่ใช่หัวเราะแบบ ดัดเขาเรียกแบบเหมือนแบบ pretend แบบเป็นอีกคนนึงอ่ะเออเสแสร้งใช่ จะใช้อีกคำหนึ่งดัดก็ดูแรงไปนิดนึงเดี๋ยวแบบหัวเราะเป็นตัวเองมาเลย ใครหัวเราะยังไงก็หัวเราะอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวว่ามันน่ารักมันมีเสน่ห์จริงผู้ชายดูออกนะเวลาผู้หญิงหัวเราะเสแสร้ง
ดูออกครับ
เห็นไหมผู้ชายดูออกว่าเวลาเราหัวเราะเสแสร้งเป็นยังไงอย่างตัวเก๋อาจเก๋จะชอบแทนตัวเองว่าพี่นะคะว่าเราจริงๆเก๋แก่สุดในที่นี้พี่เวลาเก๋อย่างเงี้ยหัวเราะจริงๆอ่ะทุกคนจะรู้ว่าเก๋หัวเราะจริงเป็นยังไงและเก๋หัวเราะเสแสร้งเป็นยังไง ดูออกฮะ <laughs> คือแบบถ้าหัวเราะเสแสร้งเราจะหัวเราะดูเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อยจริงๆอ่ะเก๋จะไม่ใช่คนเรียบร้อยแล้วทุกคนจะรู้ซึ่งจริงๆการหัวเราะเป็นตัวเองอ่ะมันน่ารักที่สุดแล้วไม่ว่าใครหัวเราะแบบไหนหัวเราะไปเลยเอิร์กอาร์กหรืออะไรหัวเราะไปเลยหัวเราะให้เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วมันมีความสุขนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็หัวเราะโพล่งขึ้นมากลางวงโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรเราก็ต้องดูกาลเทศะว่าณตอนนั้นมันมีอะไรยังไงอยู่นะคะแต่จริงๆผู้หญิงที่มันมาด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไม่ใช่ผู้หญิงหรอกผู้ชายด้วย ที่มาด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมันเป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์และน่าดึงดูดนะคะจริงๆเนี่ยลองนะฝึกหัวเราะหัวเราะไปเลยไม่รู้ดูหนังก็หัวเราะก็ได้นะจริงๆสำหรับเก๋ข้อถัดไปยิ้ม smile ชอบคนยิ้มกันไหม ข้างหลังไม่ชอบชอบชอบป่ะใช่ไหมทุกคนชอบคนยิ้มฉะนั้นจริงๆเราฝึกยิ้มกับตัวเองทุกๆวันนะคะอันนี้สิ่งที่เก๋ใช้แล้วมันทำให้เพิ่มพลังบวกในชีวิตเก๋ในทุกๆเช้านะจริงๆเวลาเราตื่นขึ้นมาสมมุติถ้าเราผ่านกระจกเลยฝึกยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลายเป็นว่าบางทีเราเครียดๆอยู่หรืออะไรอยู่ยิ้มไปเรื่อยๆมันแบบ มันดีอ่ะมันค่อยๆมันก็จะมีพลังงานดีออกมานะคะแล้วเชื่อว่าคนรอบๆข้างหลากหลายคนเนี้ยที่ได้รับรอยยิ้มของเราเขาก็ดีเหมือนเราเวลาเครียดๆเราเจอคนยิ้มให้เราก็มีความสุขฉะนั้นยิ้มนะคะยิ้มเนี่ยคือเป็นยาอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นลองดูเห็นไหมเวลาเก๋พูดไปด้วยเก๋ก็ยิ้มไปด้วยดีกว่าเก๋พูดไปด้วยเก๋ร้องไห้ถูกปะฉะนั้นยิ้มให้ตลอดเวลาถ้าทำได้นะคะใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อถัดไป walk with your head up เอ้ยอันนี้นี่ใช่เลย walk with your head up นั่นหมายถึงมันจะเป็นในลักษณะของ character ของคน ซึ่งเขาเรียกอะไรเป็นบุคลิกภาพดีกว่านะคะ บุคลิกภาพที่ดีก็เป็นบุคลิกภาพที่น่าดึงดูด มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าดึงดูดด้วย head up นั่นหมายถึงว่าเดี๋ยวเก๋หันดูด้านข้างให้ดูส่วนบางคนใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกแบบเฮ้ยสนุกสนานไปเรื่อยๆๆแต่เรานั่งอย่างเงี้ย นึกออกปะมันก็ดูแบบ น้องคนนี้เป็นอะไรหรือเปล่าหรือเอ๊ะคนนี้เป็นอะไรป่ะทำไมนั่งอยู่อย่างเงี้ย พยายามนั่งให้ head up head up ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เงยคออย่างเงี้ยค่ะแต่นั่งหลังตรง head up มั่นใจในตัวเอง นั่นคือบุคลิกภาพที่หลายๆคนอยากเห็นนั่งสบายได้นั่งทิ้งตัวได้อย่างนี้ก็ได้แต่ก็ยังไม่ใช่อย่างนี้ เรียกว่าคอเต่า ฝึกอันเนี้ยสามารถทุกคนฝึกได้นะคะแล้วก็เวลาแต่หลายคนบางทีเราจะไม่รู้ตัวว่าเราคอเต่าเพราะเราจะชอบนั่งทำคอมพิวเตอร์หรือทำงานถูกไหมคะเป็นอย่างนี้พยายามฝึกปุ๊บ สวยๆเลิศๆเชิดๆทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากจะทำให้บุคลิกของเราน่าดึงดูดนะคะจะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยอย่างที่หลายคนพอรู้บ้างว่าเก๋เป็นครูโยคะจริงๆเก๋แก้ปัญหาในเรื่องของตรงนี้ค่ะหมอนรองกระดูกเส้นเนี้ยมาเยอะมากฉะนั้นคือทางที่ดีนะคะค่อยๆฝึกกับตัวเองให้อยู่นี้เหมือนเราเป็นคนสวยเลิศๆเชิดๆหรือเราเป็นคนหยิ่งนิดนึงแต่หน้าเรายิ้มไว้อันนี้ค่ะมันช่วยทำให้บุคลิกภาพของเราน่าดึงดูดแล้วก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพของเราในระยะยาวอีกด้วยนะคะเฮดอัพสวยๆเชิดๆหัวเราะเฮฮาเอาแบบนี้นะคะอันนี้ต้องฝึกกันนิดนึงแต่เก๋ว่ามันไม่ยากฝึกไปเรื่อยๆเราจะชินกับบุคลิกภาพของเราในแบบนั้นเองค่ะ ข้อถัดไป โอเค คือ look people in the eye นั่นก็คือเวลาเราคุยกับใครอย่างเงี้ยค่ะให้มองด้วยตา มองตาเวลาเราคุยกันใช่มองเข้าไปข้างในตาเรามองตาคุยกันเราจะไม่หลบสายตาเพราะบางทีเขาเรียกว่ามันมีภาษาไทยอะไรนะ
เข้าไป
ตาเป็นเหมือนหน้าต่างของหัวใจ เชื่อเก็บไว้ว่าจริงๆทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะคะถ้าผู้หญิงเราอยากทำให้ผู้ชายเขินแล้วลองคุยกับผู้ชายแล้วลองมองตาเขาสิเชื่อไหมว่าจริงๆอ่ะผู้ชายก็เขินด้วยนะ อาจจะชอบก็ได้นะว่าที่ผู้หญิงคุยแล้วแบบมองตาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะคุณน้องเต้นสุดหล่อ
อ่า
ฮะชอบป่ะผู้หญิงเวลาคุยแล้วมองตา
ก็มันก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งครับ
รู้สึกยังไงอ่ะ
เอ่อ เราจะเขินเองมากกว่า
แล้วดีวะ
ก็ดีอะ
เป็นแบบรู้สึกบวกหรือรู้สึกลบ
บวกครับ
อ่ะเห็นไหมได้ยินจากปากผู้ชายแล้วนะเห็นไหมว่าจริงๆผู้ชายก็ชอบให้ผู้หญิงคุยแล้วมองตาเพราะเขาจะรู้สึกเขินแล้วเขารู้สึกบวกกับเราด้วยซ้ำเห็นไหมคะนี่คือการสร้างเสน่ห์ดึงดูดอีกแบบนึงและจริงๆนะคะคือไม่ว่าจะเป็นกับเพศตรงข้ามนะคะกับเพศเดียวกันเหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างโตเกะเป็นคนชอบคุยแล้วชอบมองตาเขารู้สึกว่าบางทีคำพูดอ่ะมันปั้นได้เยอะแต่ตาหรือว่าความหมายหรือสิ่งที่อยากจะสื่อมันจะออกจากแววตาฉะนั้นถ้าเรานะคะอยากให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกยังไงกับเรามองตาเขานะคะแล้วคุยไปนะคะแล้วเราจะรู้เองว่าจริงๆอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไงกับเราและเรารู้สึกยังไงกับเขาไม่ใช่แบบว่ามองแล้วแบบจ้องโกรธอย่างนี้นะไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่ามองแล้วก็แบบเหมือนให้เขาเรียกคนที่ฟังหรือคนที่อยู่ตรงหน้าเขาจะรู้สึกว่าเราให้ความสนใจเขานั่นเองนะคะเขาจะรู้สึกพิเศษและเราก็จะเป็นคนที่ character ที่น่าดึงดูดอีกแบบหนึ่งนะคะนั่นคือการจ้องตาหรือว่ามองตานั่นเองนะคะคุยแล้วมองเข้าไปในตานั่นเองข้อถัดไปคือ don't complain don't complain คืออย่าบ่น ไม่มีใครชอบคนฟังคนบ่นนะคะแต่ผู้หญิงเราอ่ะบางทีพอเวลาเราแบบอยู่ใกล้ชิดใครมากๆเราจะเป็นตัวตนเรา 100% และเราจะชอบบ่น บ่นนู่นบ่นนี้บ่นนั้นบ่นบ่นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคืออีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไมผู้ชายชอบบอกว่าผู้หญิงเราเปลี่ยนไป แต่จริงๆแล้วผู้หญิงเราเป็นคนเดิมนั่นแหละแต่เพียงเราบ่นเก่งขึ้นในแบบที่ <laughs> เราบ่นเก่งขึ้นว่างั้นเถอะเราไม่ปิดจริงๆแค่นั้นเองแต่คำว่า don't complain ของเก๋ที่เก๋บอกว่าอยากให้เราทำนั่นนะคะคือก่อนที่เราจะไปบ่นอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบคิดดีๆก่อนที่จะพูดออกไปว่าพูดไปแล้วเราได้อะไรหรือเปล่ามันก็คือย้อนกลับไปข้อที่เก๋บอกก่อนหน้านี้ว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปต้องพูดแล้วต้องมีจุดประสงค์ในการพูดไม่ใช่พูดแล้วก็แบบเหมือนเห็นอันนี้ก็บ่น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 แล้วถามว่าบ่นไปแล้วคุณต้องการอะไร จริงๆคนที่ฟังฝั่งตรงข้ามก็อาจจะแบบไม่ต้องการการบ่นเขาอาจจะแค่คุณก็พูดมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ยสมมติอ่ะห้องรกบ่นบ่นบ่นอันนี้ก็รกอย่างเงี้ยก็แค่พูดไปตรงๆห้องรกตรงเลยเดี๋ยวเราว่าเรามาแบบเรามาจัดห้องกันดีกว่าเก๋ว่าคนฟังอ่ะ หรืออีกฝ่ายนึงอ่ะเขาชอบมากกว่าที่จะแบบ บ่นไปเรื่อยเปื่อยอ่ะแล้วก็จะแบบมี question ในหัวบ่นทำไมบ่นไปเพื่ออะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้นเก๋ว่าเราแค่เปลี่ยน mindset ของการบ่นมาเป็นแบบพูดกับสิ่งที่เรานึกว่าเราอยากให้ฝ่ายตรงข้ามต้องการอะไรจากการบ่นของเราแล้วก็พูดจากคำแรกความต้องการของเราก่อนดีกว่าแล้วก็ยกตัวอย่างเบาๆไม่ต้องหลายๆข้อ นะคะไม่ต้องหลายๆข้อเก๋ว่านะอันเนี้ยมันจะดีกว่าแต่สำหรับบางคนก็จะมีแบบก็เคยทำแล้ว2ครั้งอีกฝ่ายนึงไม่เข้าใจไม่เก็ตก็เลยถึงต้องบ่นใช่ไหมผู้หญิงเราจะเป็นอย่างนี้ก็เลยต้องบ่นเก๋ว่ามันไม่จำเป็นที่ผู้ชายมีการกระตุ้นหลากหลายแบบ คือสมมุติเราพูดไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเหมือนฟังหูทวนลมเขาเคยได้ยินเราพูดอย่างเงี้ยบ่อยๆเขาก็จะเบื่อเขาก็จะชินเราใช้วิธีในการกระตุ้นแบบว่า เอาตัวอย่างในสิ่งที่เราชอบส่งให้เขาดู reference สมมติห้องรกเขาส่งแบบ reference การแต่งบ้านที่สวยๆอย่างเงี้ยตัวแบบเฮ้ยบ้านนี้สวยเนอะแต่งสวยหรือแบบเฮ้ยบ้านเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ที่เราไปปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยเห็นไหมว่าเขาสวยหรืออะไรเงี้ยบางทีผู้ชายชอบความท้าทายในแบบนี้ลองส่งอะไรที่มันเป็นแบบนี้ไปให้เขาก็ได้หรือสมมติแบบเป็นผู้ชายที่ไม่แต่งตัวเลยหรือเพื่อนแบบอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยผู้ชายคนนี้ดูหล่อจังเลยส่งรูปในแบบเอ้ยดูดิเขาแต่งตัวสะอาดน่ารักจังเลยแล้วอะไรเงี้ยเกี่ยวว่าบางทีมันดีกว่าที่แบบไปบ่นตลอดไม่มีใครชอบฟังการบ่นหรอกแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ไม่ชอบให้ใครบ่นถูกไหมฉะนั้นเราพยายามอย่าบ่นนะคะพูดถึง intention ของเราก่อนแล้วว่าเราอยากให้เขาเป็นยังไงเพราะอะไรมันดีกับเขาอย่างไงนั่นคือสิ่งที่เขาอยากฟังมากกว่าฟังเราบ่นนั่นเองนะคะ ข้อถัดไป feel attractive feel attractive นั่นคือหมายถึงว่าเราต้องรู้สึกหรือรู้กับตัวเองก่อนรู้สึกกับตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนน่าดึงดูด อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ เวลาเราย่างกายมันจะไปสู่ของการ movement ของร่างกายเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นคนน่าดึงดูดการ movement ของร่างกายของเรามันจะเป็นไปตามอัตโนมัติมันเหมือนกับถ้าให้เทียบเหมือนกับ นางแบบเนี้ยค่ะเวลาเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราอยากให้รูปออกมาเป็นแนวไหนให้เรา feeling จากตรงนั้นแล้วเวลาโพสท่าออกมาหรือการถ่ายรูปออกมาการเดินหรืออะไรเงี้ยค่ะท่าทางมันจะออกมาในมูดในแบบนั้นฉะนั้นข้อเนี้ยนั่นหมายถึงว่าให้คุณรู้สึกตัวเองอ่ะเป็นคนที่ดูน่าดึงดูดดูมีความเขาเรียกมีเสน่ห์หรือมั่นใจในตัวเองอันนั้นน่ะค่ะเสน่ห์เราจะออกมาให้คนรอบข้างได้เห็นอย่างแน่นอนถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่สวยเลย มันมาอัตโนมัตินะคะลองไปส่องกระจกดูนะว่าวันนี้เราไม่สวยเลยหน้าเราจะแบบ ไม่สวยเลยตัวก็จะห่อละก็จะอยู่อย่างเงี้ยไม่สวยไม่อยากไปไหนไม่อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันก็จะไม่น่าดึงดูดทันทีแต่ถ้าเรารู้สึกแบบต่อให้วันนี้ฉันไม่ได้อาบน้ำไม่แต่งหน้าแต่ฉันรู้สึกก็ฉันมั่นใจฉันสวยแบบเนี้ย มันก็คือออร่าอีกแบบนั่นเองนะคะแค่มั่นใจในตัวเองแล้ว feeling ว่าตัวเองเป็นคนน่าดึงดูดนะคะนั่นคือสิ่งที่มีเสน่ห์แน่นอนค่ะที่เก๋อยากจะให้ทุกคนเอาไปคิดแล้วก็อีกข้อนึงก็คือข้อสุดท้ายคือ be open be open สำหรับเก๋ในข้อนี้หมายถึงว่าอย่าเป็นคนเรียกได้ว่า โลกแคบใจแคบหรือมองอะไรแค่แบบแค่เนี้ย สั้นๆแบบง่ายๆในมุมมองที่เราเห็นอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็จะมี experience ที่หลากหลายแล้วพอเวลาเคยไปไหมคะเวลาเราแบบอยากจะไปนั่งคุยกับเพื่อนหรือว่าไปคุยแบบมีใครมาเดทด้วยแล้วเราไปคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเขาแล้วเขาตั้งใจฟังในความคิดเห็นของเราเขาเหมือนแบบใจเปิดกว้างรับความคิดเห็นของเราแล้วตั้งใจฟังเราจริงๆอย่างนั้นน่ะมันดูน่าสนิทมันดูแบบเขาเรียกแบบดูมีเสน่ห์ดูน่าดึงดูดกว่าที่แบบ ไม่เห็นด้วยขัดทุกอย่างแล้วก็มองว่ามุมมองตัวเองถูกเสมอ อันนั้นอะเกี่ยวว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยอยากคุยด้วยเพราะรู้สึกว่าคุยไปแล้วมันก็แบบ มันแบบคุยไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยนั่นคือคำว่า be open ถ้าเป็นไปได้ก็ลองเปิดตัวเองนะคะลองเปิดลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบางทีเราอาจจะได้ความคิดเห็นอะไรใหม่ๆหรือได้เจออะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะคะและ character พวกเนี้ยถ้าสังเกตว่าสิ่งที่เกดพูดมาเนี้ยแทบไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าไม่ต้องอะไร มันแค่เปลี่ยนจาก mindset ตัวเองเปลี่ยน character ตัวเองเปลี่ยนมุมมองตัวเองแล้วแค่การกระทำตัวเองที่ยังเป็นตัวเองอยู่แค่นั้นเองมันก็มีเสน่ห์ขึ้นได้นั่นเองนะคะ มีคำถามอะไรไหมคะ โอ้น่ารักจังเลย I love your smile ทุกคนมีรอยยิ้มที่สวยงามค่ะจริงๆนะคะยิ้มแบบไหนยิ้มไปเลยถ่ายรูปยิ้มเยอะๆแล้วเราจะมีความสุขค่ะ โอเคไหมมีใครอยากถามอะไรไหม อ๋อแล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าวันนี้นะคะพี่หมอแพนนะคะเขาจะไม่ได้มาไลฟ์นะคะ ขอพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่กับเก๋ก่อนแล้วก็ใครนะคะตอนนี้อย่างที่บอกนะคะบอกไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะใครยังไม่รู้นะคะสามารถเข้าไปใน Facebook ได้นะคะ Club gig พลังใจนะคะและจะมีแฟนเพจนะคะเกี่ยวกับพลังใจที่ให้ทุกคนนะคะมาโพสต์ข้อความนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันใครมีมุมมองการใช้ชีวิตยังไงไม่จำเป็นต้องเป็นเก๋หรือฝ่ายแอดมินทุกคนที่อยู่ในเข้าร่วมจอยเป็นสมาชิกใน Club gig พลังใจสามารถโพสต์ทุกข้อความที่เราคิดว่าเราเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้นะคะเรามาแชร์ริ่งข้อมูลดีๆซึ่งกันและกันได้ที่ Club gig พลังใจนะคะอย่าลืมนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาความคิดหรืออยากจะมาปรึกษาอะไรเก๋นะคะก็เข้ามาได้ที่นี่เลยค่ะ Line at official นี้นะคะ Happy เก๋ค่ะเข้ามาสอบถามถามไถ่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีอะไรเครียดๆก็มาระบายทิ้งไว้ได้เลยเสมออันนี้โอเคได้ตลอดเวลานะคะ โอเคมีอะไรอีกไหมอ่ะ โอเคเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้มีแซมอะไรไหมจ๊ะน้องๆไม่มี โอเคนะเพราะวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นแบบแนว light ๆแนวเบาๆสบายๆบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบอยากจะให้มาไลฟ์หัวข้อไหนเป็นพิเศษนะคะก็อย่างที่บอกนะคะมาบอกได้นะคะที่ LINE แอดหรือว่าเข้ามาใน Club gig ก็ได้หรือว่า Club gig พลังใจนะคะเขียนกันเข้ามาได้ว่าอยากจะคุยกันหัวข้อไหนหรืออยากเรียนรู้หัวข้อไหนเพิ่มเติมนะคะก็บอกมาได้เลยค่ะและรับรองค่ะว่าเด็กๆออกมาไลฟ์ให้ฟังหรือว่ามาคุยให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ